เออนะ
เจอละตะเกตเกปะท้ายละท้ายปูนหิ่งท้ายโทรศัพท์น่ะเนาะ คุณกินคุณกินเบิ่งหลายมัด กปลยาอยู่เลี้ยวโคตรตรงแล้ว <laughs> บ้า พุ่นได้ ยามีหรือยา
ใส่เลย
ไอ้ยัดบ่ มันยำลาบ
ไง
กาเอานั่นเด้อสมัยเบยแล้วกันนะนั่นแม่นแล้ว
น้ำหาทำเนาะ
อืม
นี่มันน้ำปลาไม่เห็นเขา
นี่
งวดแล้วยินว่าเรียกคนหนึ่งเรียกคน
ไอ้เอา
จะไปอยู่ดิ
เอาลูกเบิร์บ่เอา
เอาไป
อยู่เอาจะไม่อยู่
อ่าเรื่องเรานะ
แกะชุบมียานะ
อันนี้น้ำกาบ่
ปันเออกระปันเล็กไหมกระปันเล็กไหม
ตอนนั้นมันยุก เด้อ
แต่มึงมึงแล้วหกล้านกูหลาย
เอ้ย อ่ะ
ตู้ยูนเลย
ได้เว้ย
เลยเนาะ
ฮะ
มอย
เราก็ทิ้งยานี่เนี่ยเราเลยว่า
เด้
โอ้ย
เตอร์เตอร์เฮ้ยเตอร์คุณตู้เฮ้ นี่เราเออ นี่เราไม่หัน
โอ้โหน้องเอ็ด
ใช่หนึ่ง มาเห็น
โอ้ยเลี้ยวลงไทย
หายแล้วเจ็ดเท่านะ องจ้ามก็ลานติดรอนตลอด
หานโจกแล้วมันไล่แล้วได้ไล่
เออจามสิแนว
ได้เนี่ย
โอ้ยจ้าอะไร
แล้วนี่อยู่ยำง่าย
บ่คือ
ไอ้ยิงดังมัดไอ้เปียเลย
อยู่ยำง่ายแม่
จักซิมทำอิฐสิมาหาจอกซ่อนกันทั้งติล
อยู่ยำง่ายครับแท้เร็ว
ทีนี้เต็งเจอเลยโย่แท้แม่นหน้าเนื้อ แตกเอาโลโลแล้วไล่
nó đen thì biết nhôn leo nhôn nó leo là lầm nó đen nàyต้องเจ๊กแล้วมันย้อนมี โยนแล้วละขัดเออกลางเทมย้อนมี
ถ้าเบิ่งหันจอนี้คำพีย้อนเลยเป็นนี่ก็ได้